ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Roblox Map Pirate Legends นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นแน่นอน Pirate Legends ชื่อมันก็บอกอยู่ว่าเป็น Pirate มันเกี่ยวกับโจรสลัดแน่นอน เอ้ย มี tutorial ด้วย เล่นมาตั้งนานเพิ่งจะรู้ว่ามี tutorial พูดยังไง โอเค เรามาที่เรือแล้ว ตรงนี้เรามี3 quest นะ เมื่อกี้ผมซื้อ quest มา3 quest เราต้องลงมาข้างล่างตรงนี้ เราต้องเติมเสบียงให้พร้อมด้วย เผื่อจะไปเจอคนเราก็เล่นสู้ได้ พิกัดไว้1จุดตรงไหนไม่รู้ตรงนู้น ก็ กระสุนมีน้อยเดี๋ยว กระสุนไว้ในตัวด้วย เตะสูงสุดเก็บกระสุนได้5นัดนะครับกระสุนเป็นใหญ่สูงสุด ไว้ในตัว ก็แล้วผมจะลงมาจะขึ้นยังไงเนี่ย ขึ้นแป๊บนึงเดี๋ยวกระโดดลงมา ดูจะมีทางขึ้น ขึ้นตรงนี้ได้ไหม โอเคได้คิดว่าขึ้นไม่ได้เมื่อกี้ เดี๋ยวผมจะต้องไปเติมกระสุนแล้วก็เติมถังน้ำด้วยน้ำอะไรไม่รู้ เดี๋ยวจะพาไปดูแล้วกันว่าที่เติมกระสุนอยู่ตรงไหนอันนี้คือเกาะของ Sea Dog นั่นเอง เป็นเกาะผู้เล่นใหม่ นี่น้ำอะไรก็ไม่รู้น้ำแปลกๆที่ทำให้เรา มันเอาไว้เพิ่มเลือดให้เราได้ เพิ่มกระสุน refill ตรงนี้ได้ ปึ๊บโอเค refill cannon แล้ว เราจะออกเรือกันเลยดีกว่า เรากดกลางใบเรือก่อน นะ เรือออกแล้ว กลางใบเรือ ไปทางเกาะที่เราต้องไป เกาะอะไรไม่รู้ผมเปิดกราฟิกสูงไว้ด้วยแล้วกัน มันก็ได้มองเห็นไกลๆเออประมาณนี้แหละ ตรงนี้คืออะไรเดอะมิดเอ้ยอ่านอะไรไม่รู้ มีชื่อเกาะให้ดูเหรอ ตอนผมเล่นไม่มีนะถ้าจำผิด อ๋อใช่ทางไป ปิดเพลงไปเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์อีก โอเค ใกล้ถึงแล้วมั้งนะ เดี๋ยวก่อน เกาะนั้นอะไรเกาะอะไร ตรงนี้ Storm Island นี่ไงจริงด้วย เมื่อกี้เกาะอะไรน่าจะเกาะเดียวกัน มันคือเกาะเดียวกัน เราต้องไปจอดตรงนู้นดิ หนึ่ง เฮ้ย ประมาณนี้ ก็เอาสมอลงด้วย จอม กระโดดลงมาได้เลยไม่ต้องห่วง ไปเอาสมบัติกันแมปค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะ เกาะก็ใหญ่ด้วยแล้วก็ต้องรอมาระวังโจรสลัดฝั่งคนอื่นด้วยอุ๊ยเมื่อกี้เห็นกล่องสีม่วงตรงนู้นอะ คืออะไร อุ๊ยตกใจหมด แล้วมันก็จะมี monster อยู่บนเกาะด้วยนะฮะไว้ให้เราสู้ ไอ้พวกนี้ tier 1ผมสู้ได้อยู่ถ้าเป็น tier 3ก็จะเริ่มสู้ยากแล้วเพราะผมเวลไม่สูงมาก โอเค ไปต่อ เหมือนจะอยู่ฝั่งนู้น เราต้องเดินข้ามตรงนี้ไป ไอ้กล่องสีม่วงๆนั่นมันคืออะไร มันกระพริบกระพริบ จะขุด ต้องขุดก่อน ต้องขุดก่อน ลืม ไม่ได้เล่นนาน สีทองจริงด้วย โอเค แล้วกล่องสีทองค่อนข้างอร่อยเลย เอ้ย ราคามันดี เราต้องเอากล่องไปขาย ส่วนไอ้กล่องสีเงินจะ ต่ำสุด ราคาไม่ค่อยดีมาก กล่องที่ราคาดีสุดน่าจะเป็นสี ฟ้ามั้ง หรือเขียวไม่รู้อะ อ๋อ เราจะเห็นแท่งสีเขียวตรงนั้นไหม มันเอาไว้วาร์ปขึ้นเรือ แต่ถ้าเรือเราแตกก็วาร์ปได้ เฮ้ย ใคร อ๋อ เพื่อน เพื่อน ตกใจหมด โอ้ อ๋อ แล้วก็บอกอีกอย่างหนึ่ง เพื่อนสามารถฆ่าเราได้ด้วยแหละ วางกล่องไว้ตรงนี้ แล้วสมบัติต่อ เพื่อนไม่ช่วยเลยอ่ะ เหลืออีก2กล่อง อีก2 quest mark สิ mark โอเค mark โดนสักที อ๋อ อันนี้แหละที่ผมบอกว่าหายาก มันราคาดีนะ ราคา 900 หรือ 800 ไม่รู้ เอ้ย หรืออาจจะ 1,000 แล้วเราก็ต้องเอาเงินเนี่ยไปซื้อดาบ ที่ราคาแพง แล้วก็มาตีกับคนอื่นต่อได้ มีอยู่แค่นี้เองมั้ง ใจหมด ดีนะเกาะนี้เป็นเกาะของแบบผู้เล่นใหม่ พวก hunter เป็น tier 1กันอยู่ โอ๊ย มันขัดขวาง ต้องตีมันก่อน เน็ตผมกากซะด้วย โอ้ โดนสตันเลย โอ๊ย หีบสีทอง โอเคดีอยู่ ไป ขึ้นเรือตรงนี้ ไกลนะ เพื่อน เอาสมบัติมาใส่ แล้วเราก็กลับกัน ขึ้นเรือสมบัติ ไปต่อละ ว่า ไปเที่ยวกันเพื่อน เราจะไปเอาสมบัติไปขาย เพื่อนอย่าเพิ่งลง เราจะไปแล้ว เหมือนเพื่อนจะเป็นผู้เล่นใหม่ด้วยนะ โดนมอนเวล1ปีก็เกือบตายแล้วนะ เอาละ เรากลับที่เบสเราดีกว่า มีแค่อัปเกรดเรือหรือเปล่าไม่รู้อะตอนนี้ เดียวนะ มาถึง safe zone แล้ว เพื่อนเอาของไปขาย เราต้องเอาหีบสมบัติไปขายด้วย ขายเสร็จก็ไปซื้อของได้ ไปหยิบไปเลยเพื่อน เพื่อนกล่องมาจากไหนเยอะแยะเนี่ยแล้วเราก็ถึงเวลาที่ต้องขายกล่อง อันนี้คือกล่อง silver เดี๋ยวขายให้ดู ได้400 426นั่นกล่อง silver เฮ้ย ไม่ผมได้มาอีกคันหนึ่งนะ เพื่อนยังไม่ได้ขายเลย อันนี้คือกล่องเขียวที่เพื่อนถือกล่องมรกต ได้2,000ที่เพื่อนได้800อีก ขึ้นไม่ได้ ให้เพื่อนขายดูกล่องหนึ่ง ได้800 880เราจะเข้าทางข้างหน้าแล้วกันเพราะมันขี่เร็วดี เพื่อนไม่ รู้ขี่ตามมา คงไม่ใช่จะตามล่าใช่ไหม มันขี่เร็วจริงด้วย เรือขี่เร็วขึ้น ไปนั่งดีๆดีกว่านี้ตกเรือ อ่ะเรามาถึงเกาะแล้วแล้วเราก็ ไปล่าตรงสกไก่ตรงนู้นอีก ตายเฮ้ยเรือใครขยับ ไม่น่าใช่เรือเราเพราะเรือเราอยู่ที่เดิม หรือเพื่อนขับเรือเรา สวยแล้ว มีคนมาเหรอ อ๋อเพื่อนโอเค แล้วเมื่อกี้เรือใครเรือเราปะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่รู้ อุ้ย จะตีอย่างเดียวเลย จะเดินมาตีเราแล้ว ไม่นะ เดี๋ยวเราขอเอาสมบัติไปก่อน ขอหยิบสมบัติก่อน ว่าง มา พร้อมสู้ละขึ้นมาเลย กัปตันเรือใช่ไหม เครื่องร้อน เอาสิเอาสิ เลือดน้อยแต่ห้าวนะจ๊ะ เอานะมันจะกลับไปแล้ว แต่ไม่ยอม ที่จะตีผมไม่ยอมไม่ยอมต้องทำให้เรือมันล่ม มา ยิงปืนใหญ่กัน หนึ่งนัดเต็มเต็ม รอไฟออกจากเชือกก่อน2 นัดเข้าไป จะเป็นผู้เล่นใหม่ด้วยเขา ซ่อมเรือ เอาสิ เอาสิ นัดที่ ยังศูนย์เราน่าจะหมดแล้วไปเอาอีก แต่มันก็น่าจะล่มแล้วแหละ เพราะว่า เทียบกับเรือเรา โดนปืนใหญ่ไป เรือมันล่มแล้ว เรือมันล่มแล้ว เห็นได้ชัดว่าเรือมันล่ม การแก้แค้น เล็งซ่อมไม่ทันหรอก แค่นี้แหละเรือมันล่มแล้ว จะไปจัดการมันต่อ สมบัติเราได้ยัง จะได้มาแล้ว ในตัวมันยังอยู่ ครับ ต้องยิงที่มัน เต็มเต็ม เรียบร้อย ดีนะมันเป็นผู้เล่นใหม่ถ้าเป็นผู้เล่นเก่านี่ผมน่าจะสู้ไม่ได้ เขาเก่งเกินไป แล้วก็มาเอา quest ต่อเอ้าเหลือ quest เดียวแล้วโอเค แปลว่าเมื่อกี้ที่เราหยิบไม่ใช่ quest คนอื่นคือ quest เราเอง แล้วใครมากินน้ำเราเล่นเนี่ย เหลือ17อันเลย แล้วอีกเท่าไหร่ไม่รู้จะได้แล้ว อุ๊ยตกใจใครไม่ใช่ทีมเราด้วย ทีมใครไม่รู้ ชื่อสีแดง ชื่อสีแดงเป็นทีมของคีด ทีมคีดนี่เป็นตี้โหดๆทั้งนั้นเลยโอ้จะตกจะตก ผมจะฆ่ามัน เฮ้ย ถ้าเขาไม่ฆ่าเราเราก็ไม่ฆ่าเขา โอเคเราเพื่อนกันได้ นี่เลยสมบัติ หยิบมาซะ สีทองโอเค นี่ วางสมบัติไว้ ผมเป็นกัปตันต้องขี่เรือคนเดียวเท่านั้นส่วนแกขับขึ้นไป เพื่อผมไปดูตรงเกาะนี้ด้วยดีกว่าเกาะอะไร เดี๋ยวก่อน ท้องฟ้าแจ่มใสเฉย อ๋อเมื่อกี้เกาะสตอเมื่อกี้เห็นเลยเป็นฟ้ามืด ท้องฟ้าแจ่มมาก โคตรสว่าง เสียงอะไรอ่ะ อ๋อเพื่อนกินยาแล้วไปครับเพื่อนกินเล่นปะเนี่ย มาดูตรงเมาส์ตรงนี้หน่อย ทำไมชื่อขึ้นเป็นสีนั้นอ่ะ ชื่อแปลกอ๋อที่ขายสมบัติโอเคแล้วไปมีที่ขายตรงนี้ด้วย พาเพื่อนกลับขึ้นเรือเดี๋ยวเราขายสมบัติเลย เพื่อจะพาวับที่เกาะ มา เที่ยวกันดีกว่า ได้รับเวรแล้ว เราไปล่ากัน มีกันกินพื้นอยู่อะไร เกาะสีแดง บอกว่าเกาะทีมพีช จะใช่ เดี๋ยวดีๆ หมด เลย ที่ คือยื่น สำรวจกัน ทีมเรา เพื่อนเราขึ้นทางนี้สิ มีอะไรสีแดงขึ้น ไปดูตรงนู้นมันคืออะไร จุดสีแดงๆที่มันมาร์กกันเรา กระสือแน่เลย ผมว่าต้องเป็นกระสือแน่ คืออะไรเนี่ย สวนเหรออุ๊ย อ๋อ tier 1โอเค อ๋อเรายึดฐานอ๋อได้ คิดว่าอะไรยึดฐานได้แน่ ถ้าเรายึดน่าจะได้เงินมั้ง ใจเย็นเพื่อนเดี๋ยวตีกันเองเพื่อนมันตายแล้วเพื่อน เรามายึดฐานมา ยึดธงลง คิดว่ามันคืออะไรเป็นที่ยึดธงนี่เอง มีที่เลย เรียบร้อย กลายเป็นทีมเราและนี่ก็คือโจรสลัดเราอุ๊ยสมบัติ เก็บมาเลย ได้คนละ1ครั้ง ได้เท่าไหร่อ่ะ 2,000 ได้อยู่ อ๋อทีมเรามีเกราะด้วย โอเคน่าจะมีแค่นี้แหละ เนี่ยทีมเรายืนเต็มเลย คนหนึ่งไปอยู่ไหน อยู่ไหนไม่รู้นะเนี่ย เอาสมองมา เห็น แล้วดิเอาเพื่อนมาแล้ว เอาเรือติดเรือเกยตื้นพอดีโอเค รอเพื่อนก่อน มา ผมจะไปซื้อดาบ เป็นพอปะ โอเคตัว มันไม่ใช่ดาบ 32,000 28,000 แล้วก็ 75,000งั้นซื้อดาบนี้ก่อน ดาบ tier 3 damage 6 7เดี๋ยวนะ ดาบที่ผมใช้อยู่มันเท่าไหร่ ดาบที่ใช้อยู่ 95 สังงั้นอะ ทำไม damage แรงกว่า หรือนี่มีผลพิเศษ เอ้ย มันไม่ใช่ดิ อันนี้มัน 6,000 เอ้ย 2,000 มาตรงนี้ นี่อันนี้ น่าทำไม damage น้อยอ่ะ แต่ลองซื้อมาใช้ดู ปึ๊บ equip แต่สีมันสวยแฮะ ดูสิ อ้อ สีสวย มากลับขึ้นเรือ ก็เอาแล้วสวัสดี เอ้ย ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ไม่รู้จะทำอะไรต่อละ เจอกันใหม่กันนะครับ บ๊ายบาย